สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อันจะมาลองถอนรายได้จาก Moomall ให้ดูนะคะ คลิกเข้าไปเลย เราก็สามารถกดไปที่แป๊บนึงนะคะ นะคะ กดไปที่ เพเซอร์ ตรงนี้นะคะ กดไปเลย ตรงนี้นะคะ โอเค เรามาตรงหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะคะ รายได้จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย มันจะขึ้นคำว่าขอถอนใช่ไหมคะ เราก็สามารถกดตรงนี้ปุ๊บเข้าไปเลยค่ะ เราใส่ชื่อเลขบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว การถอน เอ็ม พี ในที่นี้ก็คือต้องมีรายได้ ห้าสิบ เอ็ม พี ขึ้นไปนะคะ ถึงจะถอนได้ เดี๋ยวอันจะถอนถอนให้ตาม เอ็ม พี นะคะ ตามนี้นะคะ มันก็จะกดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ใส่ชื่อ เราก็เพิ่มบัญชีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดไปที่ยื่นขอถอน ตรงนี้เลย เข้าไปค่ะ เช็คชื่อบัญชีของเราให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นรอขอถอนในเวลาทำการประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันโดยประมาณนะคะ แค่นี้ก็รอรอตรวจสอบรอการโอนค่ะ ขอบคุณค่ะ